ต้องบอกว่าณขณะนี้นะครับธุรกิจหนึ่งที่อยู่ในความเสี่ยงนะแล้วก็ต้องเร่งปรับตัวเลยก็คือธุรกิจเต็นท์รถครับซึ่ง รถเนี่ยณขณะนี้เนี่ยราคาของมือหนึ่งโดยเฉพาะรถไฟฟ้าจากจีนเนี่ย ดัมราคาสูงมาก ดัมสูง แล้วราคาถูกพอนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะการแข่งขันตลาดรถมือสองเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าถ้าลูกค้านะครับหรือผู้บริโภคเนี่ยเขาไป compare หรือไปเปรียบเทียบกันระหว่างรถมือสองกับรถมือหนึ่งที่เป็นรถไฟฟ้าจากจีนเนี่ยเขาไปซื้อรถมือหนึ่งก็จะเก๋กว่า มันก็เลยทำให้รถนะครับ ตลาดรถมือสองเนี่ยค่อนข้างอืดค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ราคาไปไม่ได้เลยล่าสุดเนี่ยไฟแนนซ์บางเจ้านะครับไปยึดรถมาเอาเข้าลานประมูลเนี่ยตัดราคาเลยทันทีทุกคัน 60,000 80,000 เลยก็มีหรือแม้กระทั่งประมูลรถนะในราคา0 บาทยังมีเลยโอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตลาดรถขณะนี้เนี่ยก็เหนื่อยนะครับโดยเฉพาะตลาดรถมือสองเนอะถ้าสมมติว่าเต็นท์เนี่ยไม่สามารถที่จะระบายรถออกได้เร็วๆไม่มีการตลาดที่เพียงพอไม่มีการขายออนไลน์ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะไม่นิดก็เหนื่อยเยอะ แน่นอนครับว่าสภาพเศรษฐกิจณขณะนี้เนี่ยตัวเลขนะสำหรับคนที่เขา ซื้อรถเนี่ยแล้วโดนยึดเนี่ยก็มากขึ้นโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะเนี่ยโดนยึดมากเลยนะ โอ้มันก็ภาพรวมอะหลายธุรกิจ เจ๊งๆกันนะระเนระนาดแล้วเงินก็ไม่มีผ่อนไงตกงานเงินไม่มีผ่อนชักหน้าไม่ถึงหลังก็มีการยึด รถยึดอะไรกันเข้ามายึดรถไฟแนนซ์เองก็เหนื่อยเพราะว่ารถไปประมูลออกมาก็เหนื่อยเอื่อยไม่มีใครมาประมูลนึกออกไหมรถก็ค้างอยู่ในลานมากมาย อ่ะก็ต้องปรับตัวทีนี้มันก็จะเป็นโดมิโนละ ว่า คนไม่มีเงิน นะซื้อ จะไปซื้อแหละเพราะว่าไฟแนนซ์ก็จะซีเรียสแหละไม่ใช่ว่าปล่อยไปแล้วก็ พินาศไง นึกออกไหมเละๆเทะๆ ปล่อยไปปล่อยเครดิตไม่ดีเธอโดนยึดมาสุดท้าย ไฟแนนซ์ก็มารับจบ ก็ขาดทุนเพราะฉะนั้นเขาก็จะต่อไปนี้เราอาจจะเห็นเกณฑ์ที่ไฟแนนซ์เนี่ยอาจจะพิจารณาในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อรถยนต์ได้มากยากขึ้นซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าอย่าง บ้าน นะก็ออกลำบากเหมือนกันล้านถึง3ล้านนะเพราะว่าเขาก็เข้มงวดในการปล่อยกู้พอสมควรนะไม่มีปัญญาจะผ่อนกันคุณนะ อ่ะสู้ๆนะเศรษฐกิจมันไม่ไหว เนาะแล้วไหนจะจีนนะทะลักเข้ามายิ่งกว่านะรถจีนเพราะว่าจีนเนี่ยรัฐบาลเขาอุดหนุนนะทำให้การผลิตรถเนี่ยเยอะมหาศาล ขายในประเทศไม่ไหวแล้วคุณนาคิดดูสิ ทะลักมาไหนนะ Welcome to Thailand แล้วก็ให้ Thailand เนี่ยเป็น bridge บางทีเนี่ยต้องดูดีๆนะคะ บางทีต้องดูดีๆนะคะประเทศไทยอาจจะโดนจกนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมบางประเทศเนี่ยใน บางพื้นที่นะเขาไม่สามารถที่จะรับสินค้าหรือรับรถยนต์จากจีนได้โดยตรงนะก็มาสแตมป์แบรนด์เมืองไทยแล้วก็ส่งออกไป ดูดีๆ คุณนา เมืองไทยอาจจะเป็นแค่ลาเบลหรือเปล่า ลงทุนอาจจะไม่มีจริง อ่ะ ประมาณนี้เมาเมา